นางเอกตัวท็อป แฮปปี้ รัก 12 ปีกับสามีนักธุรกิจ อยู่กันด้วยความเข้าใจ แต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างเป็นทางการแล้วระหว่างนางเอกสาวชื่อดัง นุ่นวรนุช และสามีนักธุรกิจระดับประเทศ ต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี โดยเราจะเห็นโมเมนต์ชีวิตคู่น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ ที่พากันไปเที่ยว พากันไปทำบุญ และล่าสุดสาวนุ่นได้มาร่วมรายการแฉ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนเล่าถึงความรัก 12 ปี ที่อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ โดยสาวนุ่นได้บอกว่า ไม่เคยขอเป็นแฟนเลย ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเป็นแฟนกัน เรารู้จักกัน ไปไหนมาไหนอยู่ด้วยกัน ดูแลกันเหมือนเพื่อนค่ะ แต่เขาก็ไม่เคยมาแบบ เป็นแฟนกันนะ เลเวลอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะ คุยกันไปคุยกันมาก็ขอกันแต่งงานเลย มันจะมีความรู้สึกบางอย่าง ก่อนว่าเดี๋ยวเขาจะขอแต่งงานแล้ว คือนุ่นว่าเขาพยายามพูดอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราได้รู้ ให้รู้สึกว่าเขาจะขอ จริงๆเราต้อง say yes อะไรอย่างนี้ นึกออกไหม มีความรู้สึกบางอย่างแบบนั้น เราไม่ได้ตกใจว่าเฮ้ยขอฉันอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ หลังแต่งงานก็ทำงานเลย ถ่ายละครที่ค้างต่อ คือเชื่อว่าก่อนแต่งงานเป็นยังไง หลังแต่งงานก็ยังเหมือนเดิม นุ่นเชื่อว่าวันนี้ดี พรุ่งนี้ก็จะดี วันต่อๆไปก็จะดี เราไม่ได้คิดล่วงหน้าว่าอีก5 ปีจะเป็นยังไง เพราะว่ามันไกลตัว เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เราตอบไม่ได้จริงๆ เลยเอาเป็นว่าวันต่อวันก็แล้วกัน